ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวอารัมภบทไปแล้วนิดหนึ่งวันนี้ก็จะพูดเรื่อง เด็กตัวเล็กนะคะว่าเด็กเลี้ยงไม่โต คนนี้เนี่ยก็จะมีความสำคัญเหมือนกันจริงๆแล้วตัวเล็กหรือว่าตัวโตเนี่ย สำคัญเหมือนกันหมดเลยตรงที่ว่าบางทีเด็กอ้วนเนี่ยก็กินอาหารไม่เพียงพอเนาะอาหารไม่ครบอะค่ะ ก็จะมีโอกาสเกิดภาวะขาดสารอาหารได้เหมือนกัน วันนี้ก็เลยจะถือโอกาสพูดเรื่องแนะนำเกี่ยวกับการกินแล้วก็ เน้นย้ำว่า ภาวะ การขาดสารอาหารเนี่ยมันมีผลยังไงกับสมองของเด็กหรือว่าการเรียนรู้ของเด็กนะคะ เพื่อว่าเราก็จะได้ เรียกว่า มีไอเดียเนาะในการ ที่จะ ให้จัดหาอาหารให้ลูกแล้วก็ พยายามปรับเพื่อให้ไม่เกิด ความเสียหายในระยะยาวนะคะ ซึ่งความเสียหายในระยะยาวก็คือ ลูกไม่ฉลาดนั่นเองเนาะหรือว่าฉลาดน้อยลงอะไรแบบนี้นะคะ ก็ มัน คุณหมอไม่เห็นคอมเมนต์เนาะทำยังไงดีก็ไม่เป็นไรค่ะอ๋อนี่ไงมาแล้วเห็นแล้วสวัสดีค่ะ คุณแม่น้องหนึ่งบอกว่าสวัสดีค่ะไม่ได้ดูคุณหมอ2-3 วันไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดูย้อนหลังก็ได้นะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามขออ่านคอมเมนต์ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่หญิงนะคะ เด็กๆสบายดีนะคะช่วงนี้ ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันเลยนะคะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเด็กตัวเล็กหรือว่าเด็กเลี้ยงไม่โตเนาะอันนี้ก็คือ เป็นคำที่เรียกรวมๆนะคะเด็กเลี้ยงไม่โตก็ส่วนใหญ่จะเรียก เด็กที่การเจริญเติบโตหรือน้ำหนักเนี่ยไม่ได้ตามเกณฑ์นะคะหรือว่าตกเกณฑ์ โดยปกติก็จะประมาณ 2 SD นะคะแต่จริงๆแล้วเกณฑ์ในการวินิจฉัยเด็กเลี้ยงไม่โตเนี่ยก็จะมีในรายละเอียดเหมือนกันก็ สำหรับอันเนี้ยก็ถ้าเราสังเกตว่าวิธีสังเกตง่ายๆเนาะว่าลูกเราจะเป็นเด็กตัวเล็กเลี้ยงไม่โตหรือว่ามีปัญหาเรื่อง แคแกลนหรือเปล่านะคะมีปัญหาเรื่องโภชนาการหรือเปล่าก็คร่าวๆนะคะเวลาที่เราพาลูกไปรับวัคซีนใช่ไหมคะแต่ละช่วงวัยคุณหมอคุณพยาบาลก็จะบันทึกเรื่อง น้ำหนักส่วนสูงแล้วก็เส้นรอบหัวเส้นรอบศีรษะใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะก็จะมีการบันทึกไว้แล้วก็ ส่วนใหญ่จะบันทึกให้นะคะแต่ว่าถ้าบางที่มีเวลาก็จะพลอตกราฟให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ถ้าบุคลากรไม่ได้พลอตให้เราก็อาจจะกลับมาพลอตเองนะคะคนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเขาก็จะมีช่องเป็นน้ำหนักเนาะเอาคร่าวๆก่อนก็ได้เราไม่ต้องรู้ลึกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ทายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าลูกอะอยู่ในช่องแบบเนี่ยนะคะ ไอช่องเล็กๆเนี่ยซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเขามีเขียนบอกอยู่แล้วแหละว่าน้ำหนักค่อนข้างน้อยหรือว่าน้ำหนักน้อยถ้าอยู่อย่างเงี้ยแต่คือแบบตั้งแต่เล็กๆมันก็แตะอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลย ก็แสดงว่าเอ๊ะ การเจริญเติบโตของลูกเราอาจจะไม่ดีเนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วการเจริญเติบโตมันก็เป็นผลสะท้อนของอาหารการกินที่ลูกได้รับอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้ามีอย่างเงี้ยหรือว่าก็ มาอย่างนี้อยู่แต่ว่าเราถ้าเกิดหล่นลงมาเยอะๆเนาะคือตอนแรกก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วหล่นลงมาจนแบบตกมาอยู่ อีกสีแบบข้ามไปอีกสีนึงเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือไม่ดีใช่ไหมคะ ต้องปรึกษาคุณหมอแล้วเนาะว่าเอ๊จะต้องแบบว่าเช็ค ว่ามีการภาวะขาดสารอาหารอะไรหรือว่ามีภาวะ โรคอะไรที่แอบแฝงอยู่หรือเปล่านะคะก็อันนี้จะเป็นการแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ดูคร่าวๆนะคะในเรื่องเกณฑ์การวินิจฉัยเนี่ยก็คงจะต้องให้เป็นคุณหมอพิจารณาไปก็แล้วกันเพราะว่ามันมีในรายละเอียดอยู่นะคะ คนนี้เนี่ย ในเรื่องของเด็กตัวเล็กเลี้ยงไม่โตก็จะประมาณนี้เราจะเน้นดูของเรื่องของน้ำหนักนะคะน้ำหนักที่ควรจะอยู่ในเกณฑ์ตามวัยแล้วก็ถ้าเด็กขาดสารอาหารหรือว่าเด็ก เรียกว่า นั่นแหละขาดสารอาหารในระยะยาวบางทีมันก็จะมีผลกับส่วนสูงนะคะถ้าขาดนานๆมากๆก็คือมีผลกับส่วนสูงทำให้เตี้ยแคระแกร็นถ้าเกิดว่าถึงขั้น ขาดสารอาหารนานจนเตี้ยเนี่ยมันก็จะมีผล มากขึ้นกว่าเดิมนะคะก็เรียกว่าเป็นระยะที่ เรื้อรังแล้วนะคะคราวนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันก็จะมี วิธีการสังเกตนิดนึงอยู่เนาะว่าลูกเราแต่ละวัยเนี่ยน้ำหนักควรจะขึ้นประมาณเท่าไหร่นะคะก็คุณหมอให้แบบตัวเลขคร่าวๆก็แล้วกันนะคะว่าถ้าเป็นช่วงเด็กเล็กนะคะ0และเกิดถึง3เดือนก็จะขึ้นวันละประมาณ30กรัมนะคะก็คิดง่ายๆสมมติว่าลูกเดือนนึงแล้ว เดือนนึงเนี่ยควรจะหนักเท่าไหร่แล้วก็เอา30คูณกับ30ใช่ไหมคะเพราะว่าควรจะขึ้นวันละ30กรัมเดือนนึงก็ประมาณ30วันผ่านมาแล้วอย่างเงี้ยก็คูณไปแล้วก็เอามาบวกกับน้ำหนักแรกเกิดฉะนั้นก็ น้ำหนักของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะคะแต่ว่ามันก็จะมีตัวเลขคร่าวๆอยู่ประมาณหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็น อันนี้0ถึง3เดือนแล้ว3ถึง6เดือนก็จะ น้ำหนักเพิ่มแต่ว่าจะไม่เพิ่มเยอะเหมือนช่วงแรกๆนะคะก็จะเพิ่มลดลงเหลือประมาณ18กรัมต่อวันนะคะแล้วก็พอ6เดือนถึง9เดือนก็จะเพิ่มประมาณ เท่าไหร่ 12 กรัมต่อวันประมาณนี้นะคะ แล้วก็9 เดือน 9 เดือนถึง 1 ปีก็ประมาณ 10 กรัม แล้วก็ถ้ามากกว่า 1 ปีก็ประมาณ 8 กรัม ก็ตัวเลขคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเยอะช่วงแรกๆ ช่วงประมาณแบบ3 เดือนแรกอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้เนี่ย อันนี้คือให้เรามอนิเตอร์นิดนึงว่าลูกเราสัดส่วนดีไหมนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วช่วง6 ปีแรกถ้ากินนมแม่อย่างเดียวเนี่ยจะค่อนข้างจะโตนะคะ จะอ้วนดี ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ถ้าอ้วนจากนมแม่เดี๋ยวเขาพอเขาคลานเขาอะไรเขาก็จะค่อยๆยืดออกเองนะคะ คราวนี้ สิ่งสำคัญเนาะที่จะพูดวันนี้ก็คือ แล้วพอแบบน้ำหนักน้อยหรือว่าเลี้ยงไม่โตเนี่ยนานมันมีผลกระทบอะไรนะคะ ก็ เอาอย่างแรกเลยก็คือน้ำหนักน้อยหรือว่าไม่โตเนี่ย ส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่ามันเป็นผลจากการที่กินไม่ดีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นตัวที่ บอกว่า อาจจะสารอาหารไม่พอหรือว่ากินไม่ได้แคลอรี่เพียงพออะไรเงี้ย ถ้ากินไม่ดีก็คือสารอาหารไม่เพียงพอ สารอาหารไม่เพียงพอมันก็จะมีสารอาหารจะมีทั้งเรียกว่า สารอาหารหลักแล้วก็พวกวิตามินเกลือแร่นะคะเรียก macronutrient แล้วก็ micronutrient คราวนี้เนี่ย ก็ถ้าขาดสารอาหารนานๆนะคะ ก็จะมีผลทำให้เกิด เบื้องต้นก็คืออ่ะขาดสารอาหารตัวเจริญเติบโตไม่ดีนะคะพอขาดสารอาหารหลาย ๆ ตัวไปก็จะมีผลกับหลาย หลายอวัยวะหลายเซลล์นะคะ โดยเฉพาะวิตามินเกลือแร่บางตัวเนี่ยถ้าเกิดว่า ขาดก็มีผลทำให้ ระดับ IQ ต่ำลงนะคะ อย่างเช่น ถ้าขาด ธาตุเหล็กนะคะขาดธาตุเหล็กหรือว่า ขาดจนมีภาวะเลือดจางอย่างเงี้ยจะมีผลทำให้ IQ ต่ำลง ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวคุณหมอนึกก่อน ประมาณ 10 จุดเลยนะคะ 10 จุดได้เลย ไม่ เรียกว่าอะไรอะไม่น้อยเลยนะคะ 10 จุด แล้วก็มันก็ยังมีผลเรื่องของสมาธิความจดจ่อในการเรียน การเรียนรู้ความจำอะไรพวกนี้อีกต่างหากนะคะ แล้วมีอะไรอีกที่เราเจอกันบ่อยๆในบ้านเมืองเราก็คือพวกขาดสาร ขาดแร่ธาตุไอโอดีนเนาะไอโอดีนเนี่ยบางทีเป็นตั้งแต่แบบต้องดูตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยว่าคุณแม่ ทานไอโอดีนสารอาหารจากอาหารเนี่ยได้มีไอโอดีนเพียงพอหรือเปล่า เพราะว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าขาดขึ้นมานี่ก็ IQ ลดเยอะเหมือนกันนะคะ 10-15 จุด อันนี้ก็จากเด็ก IQ ที่จะ IQ ปกติถ้าเกิดภาวะอันนี้ขึ้นมาเนี่ย ใกล้เคียงสติปัญญาบกพร่องได้เลยใช่ไหมคะแล้วก็อะไรถ้าเกิดว่า อย่างที่บอกว่าพอขาดสารอาหารนานๆหรือว่าน้ำหนักน้อยไปนานๆจนมันมีผลกระทบระยะยาวก็คือทำให้จนเตี้ยนะคะถ้าเกิดว่าขาดอาหารจนเตี้ยเนี่ยก็คือเรียกว่าขาดนานแล้วถึงระดับนั้นก็คือ IQ ก็จะมีการลดลงไปอีกเหมือนกันนะคะประมาณ 2-3 จุดโอ้โหถ้าเกิดว่ามีภาวะทุกอย่างรวมกันนะคะ <laughs> ก็ หักลบกบหนี้แล้วอาจจะเข้าข่ายไปทางสติปัญญาบกพร่องได้เลยเนาะฉะนั้นเป็นอะไรที่ การอาหารการกินเราป้องกันได้เราจัดหาได้ใช่ไหมคะ เรา ก็มา เรียกว่าเฝ้าระวังกัน คนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีผลกระทบหลักๆก็คือเรื่องของ ภาวะโภชนาการแล้วก็ เรื่องของพัฒนาการแล้วก็การเรียนรู้ใช่ไหมคะ คราวนี้ ในประเทศไทยมีที่มีการทำการศึกษานะคะซึ่งก็จะมีสมาคมโภชนาการของ เรียกว่า กุมารแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการทำร่วมกับ WHO อะไรเลยเป็นแบบปัญหาระดับชาตินะคะ ก็ มีการศึกษาเหมือนกันว่านอกจากเรื่องของ การขาดสารอาหารแล้วเนี่ยเกลือแร่ที่สำคัญที่เราก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนอกจากเหล็กไอโอดีนแล้วก็ยังมีเรื่องของวิตามินด้วยนะคะวิตามินเนี่ย ที่พบว่าโอ้ เด็กไทยขาดเยอะเหมือนกันนะคะก็คือวิตามินดีนะคะซึ่งอาจจะอธิบายได้จากว่าบางทีเราไม่ค่อยให้ลูกได้เจอแดดสักเท่าไหร่เนาะก็บางทีรู้สึกว่าแดดร้อน ก็อยู่แต่ในห้องแอร์หรือว่าบางทีเด็กไม่ค่อยได้ตื่นเช้าหรือว่าช่วงเวลาเย็นๆไม่ค่อยมีกิจกรรม outdoor นะคะคราวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกวิตามินซีอย่างวิตามินดีเนี่ยเรารู้กันว่ามันมาจากแสงแดดก็พยายามจัดหากิจกรรมให้ลูกนะคะได้เจอแสงแดดได้เจอแดดบ้าง เนาะเพื่อจะได้ไม่มีภาวะขาดวิตามินดีนะคะส่วนใหญ่อันนี้จะไม่ค่อยเจอในเด็กต่างจังหวัดจะเจอในเด็กในกรุงเทพ ปริมณฑลอะไรเงี้ยนะคะก็ลองจัดสรรดูเพราะว่าอันนี้มีการศึกษาระดับชาติแล้วรายงานออกมานะคะเราก็จะได้รู้ไว้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือวิตามิน A นะคะวิตามิน A ก็ที่เราทราบกันเนาะมันก็จะเกี่ยวกับสายตานะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความสำคัญมากกว่านั้นถ้าเกิดว่าเราขาดวิตามิน A แล้วแบบ จะพัดจะผูตอนนี้ไปติดเชื้อโควิดนะคะโควิดอย่างที่บอกเนาะมันมีผลกับอะไรมีผลกับปอดนะคะ มันจะทำให้อาการของปอดบวมเนี่ยแย่ลงนะคะแล้วก็เพิ่มโอกาสในการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเขาก็ มาเรียกว่าทำการศึกษาเนาะพบว่า เด็กไทยอ่ะมีจำนวนหนึ่งขาดวิตามิน A แล้วก็บังเอิญว่าไป มีการติดเชื้อโรคหัดซึ่งตรงนี้มันจะ มีผลข้างเคียงในเรื่อง ของปอดบวมได้ง่ายนะคะพอไปเจออย่างนี้ก็เลยเพิ่มโอกาสในความเสี่ยงในการ เป็นเยอะรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตฉะนั้นอันเนี้ยมันไม่ยากเนาะเพราะว่าวิตามิน A เรากินจากอะไรคะ ก็จะเป็นพวก เบอร์รี่เบต้าแคโรทีนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะที่ ฟักทองแครอทสีเหลืองสีส้ม สี อะไรพวกเนี้ยเนี่ยก็คือหากินได้นะคะแล้วรสชาติไม่ได้แย่ น่าจะจัดสรรให้ลูกกินเป็นประจำนะคะคราวนี้อะไรต่อผลกระทบหลักก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าอันที่อยากจะบอกก็คือ <laughs> นี่แหละค่ะถ้า แบบว่ากินไม่พอเนาะ อยู่ดีๆก็ IQ ต่ำได้นะคะฉะนั้น ก็ต้องกินให้พอคราวนี้เนี่ยอย่างที่พูดมาว่าเราเด็กเนี่ยจะกินไม่พอจากอะไรได้บ้างนะคะก็จะ บอกสาเหตุคร่าวๆเนาะที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือเด็ก กินไม่พอจากที่ หนึ่งเลยแบบ ไม่มีจะกินเนาะอันนี้ต่างจังหวัดจะเจอเยอะเหมือนกันคือ เศรษฐฐานะสถานะยากจนอะไรอย่างเงี้ยแหละอะเนาะ ก็จะมีเหมือนกันนะคะมาแบบถ้าโรงพยาบาลต่างจังหวัดจะเจอแล้วก็อันต่อไปก็คือกินไม่เหมาะสมนะคะคือกินเนี่ย เรียกว่าอะไรอะสมมุติว่ากินน้ำผลไม้หมดไปแก้วหนึ่งละก็คือเต็มท้องแล้วเนาะ ก็เลยทำให้กินข้าวไม่ได้อย่างเงี้ยก็คือก็เลยเป็นผลทำให้กินไม่พอ ใช่ไหมคะ แล้วก็ การให้อาหารไม่เหมาะสมบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเอ๊ะลูกเราวัยเนี้ยเท่าเนี้ยต้องกินเท่าไหร่อะไรปริมาณเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้นะคะก็เลยทำให้บางทีให้ สัดส่วนไม่เพียงพอก็เป็นได้หรือว่าบางท่านยังบางบ้านยังมีการชงนมไม่ถูกอยู่เลยว่าสัดส่วนของการชงนมคือแต่ละยี่ห้อบางทีไม่เหมือนกันเนาะ ก็บางทีกลายเป็นว่าชงนมผิดชงนมจางเนี่ยก็ได้สารอาหารแคลอรี่ไม่เพียงพอนะคะอันต่อไปที่เจอเยอะๆก็คือแบบเด็กกินไม่ได้เนาะเช่น เบื่ออาหารไม่อยากรับอาหารกลุ่มที่มีเรื่องของระบบประสาทสัมผัสของการรับรู้รสหรือว่ารับรู้การกินเนี่ยไม่ดีนะคะบางทีเนี่ยกินอาหาร กลิ่นแบบนี้ไม่ได้กินอาหารแข็งอาหารนุ่มไม่ได้หรือว่าอาหารรสชาติแบบหวานเกินไปเปรี้ยวเกินไปไม่ได้ก็มีนะคะ มีเยอะเหมือนกันทำให้เด็กแบบก็เหมือนกับจะเลือกกินนะคะก็พอเลือกกินตามมาก็เลยกลายว่าเด็กกินได้จำกัดกินไม่ได้หลากหลายก็เป็นปัญหาเรื่องของทำให้เกิดการขาดสารอาหาร ตามมานะคะส่วนเรื่องอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของโรคทางกายอันนี้จะไม่ค่อยเจอเยอะนะคะโรคทางกายโรคระบบทางเดินอาหารโรคหรือว่าโรค ที่ทำให้เจ็บป่วยที่เรียกว่าอะไรล่ะ ทั้งร่างกายแล้วก็ เหนื่อยไปทั้งหมดทั้งตัวนะคะเช่นแบบเป็นโรคหัวใจแบบถ้าเป็นหัวใจเยอะๆเนี่ยบางทีเด็กอะอยู่เฉยๆก็เหนื่อยนะคะเพราะว่าใช้พลังงานในการแบบ บีบหัวใจอ่ะทำให้พลังงานในการบีบตัวน่ะเยอะนะคะ เด็กกลุ่มนี้คืออยู่เฉยๆก็เหนื่อยเขาก็จะไม่รู้สึกมีความ ถวิลหาอยากกินข้าวเพราะเขาอยากจะเอาตัวรอด ให้ชีวิตเขารอดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเด็กที่มีปัญหาการย่อยลำไส้ ดูดซึมไม่ดี น้ำย่อยน้ำดีหลังไม่ดีอะไรก็ทำให้เกิดอย่างนี้ก็ได้นะคะการกินก็ได้รับน้อยลงคราวนี้ก็อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุแต่ว่าอย่างที่เจอกันบ่อยๆก็เป็นเรื่องของการกินไม่พอกินไม่เหมาะสมมากกว่านะคะ ก็เลยจะนำมาซึ่งที่คุณหมอจะแนะนำย้ำกันอีกรอบในวันนี้นะคะว่าเอ๊ะแล้วเราจะกินยังไงให้เหมาะสมนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะอาจารย์ณัฐวุฒิ แวะทักทายนะคะกินยังไงให้เหมาะสมต่อนะคะก็ เราตั้งแต่เริ่มแรกเกิดเลยนะคะก็ เน้นนะคะว่าต้องกินนมแม่ อย่างเดียวอย่างน้อย6เดือนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ให้อาหารตามวัยนะคะอาหารตามวัยไม่ใช่ <laughs> เรายังมีความคิดความเข้าใจกันอยู่ว่าอาหารเสริมตามวัยเป็นซีรีแลกนะคะจริงๆเป็นอาหารตามวัยก็คือ ข้าวใส่ ผักใส่โปรตีนนะคะก็คือมีสัดส่วนให้ในสมุดสีชมพูก็มีสัดส่วนให้นะคะว่าอายุเท่านี้กินข้าวอันนี้ข้าวกี่ช้อนผักกี่ช้อนโปรตีนกี่ช้อนมีให้นะคะ ก็ ในเรื่องของนมแม่ก็เราเน้นว่าให้กินนมแม่อย่างเดียวถึง6เดือนถ้าเป็นไปได้เนาะแล้วก็กินต่อจนถึง2ปีนะคะในระหว่างนั้นก็คือกินอาหารตามวัยแล้วก็ เรียกว่าอาหารแต่ละตามวัยเนี่ยก็ให้เหมาะสมและที่สำคัญนะคะพอให้กินนมแม่เนี่ยคุณแม่นะคะอย่าลืมว่าเราอ่ะลูกกินกับเราอยู่คุณแม่เนี่ยบางที กินไม่พอกินไม่ครบนะคะหรือว่าบางทีคุณแม่ก็จะมีภาวะ เรียกว่าอะไรอ่ะรับอาหารไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีคุณแม่ก็มีภาวะเบื่ออาหารอยากจะกินของผิดของเปรี้ยว ก็ต้องคุณแม่ต้องเฝ้าต้องระวังนะคะระวังเรื่องอาหารการกินต้องเน้นนิดนึงว่าต้องเป็นอาหารหลัก5หมู่ให้ครบนะคะ โดยเฉพาะวิตามินเกลือแร่เนี่ยต้องให้ครบเนาะแล้วก็ ผักผลไม้ก็คือจะทำให้เรา ได้รับพวก เรียกว่าจุลินทรีย์สุขภาพเข้าไปด้วยเนาะ คราวนี้เนี่ยอะไรอีก พอโตขึ้นมาหน่อยนึงเนาะอย่างที่บอกอาหารเสริมตามวัยอาหารตามวัยไม่ใช่อาหารเสริมตามวัยอาหารตามวัยก็6เดือนถึง6เดือนถึง1ปีนะคะ6เดือนถึง12เดือนก็จะมีอาหารตามวัยซึ่ง จำนวนมื้ออย่างที่บอกไปแล้วเมื่อวานเนาะว่า ช่วงแรกก็1มื้อก่อนนะคะประมาณ 6-7 เดือน1มื้อก่อนบางทีก็ถึง8เดือนก็จะแล้วแต่คนนะคะ 8-9 เดือนก็2มื้อ10ถึง12เดือนก็3มื้อบางคนกินได้ดีนะคะระบบย่อยอาหารดีบางที9เดือนก็3มื้อแล้วก็มีเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ปรับตาม เด็กแต่ละคนได้แต่ว่าก็คือ เป็นอาหารตามวัยเป็นอาหารเป็นแค่ตัวเสริมนะคะเพราะว่าวัยขวบปีแรกยังเป็น เรียกว่านมเป็นอาหารหลักอยู่แต่ว่าเราก็ยังจำเป็นต้องให้ถ้าเราไม่ให้มันจะ มีปัญหานะคะเพราะว่าอาหารเสริมตามวัยเนี่ยก็คือนอกจากว่าเราจะให้เสริมเรื่องของพลังงานแคลอรี่ที่เด็กต้องการจะได้เสริมจากนมแม่ที่เขาต้องการแล้วที่เขาได้แล้วเนี่ยนะคะก็ยังเป็นช่วยเรื่องของพัฒนาการของการกินนะคะเพราะว่าเราให้อาหารเสริมเนี่ยก็คือจะค่อยๆเริ่มจากความเหลวแล้วก็หนืดขึ้นแล้วก็หยาบขึ้นจนกลายเป็นของแข็งใช่ไหมคะอันเนี้ยก็จะทำให้ถ้าเราไม่ได้ให้ฝึกเด็กในช่วงวัยนี้นะคะจะทำให้พัฒนาการทางด้านการ กินการเคี้ยวการกลืนของเด็กนะคะ จะ พัฒนาได้ไม่ดีที่สุดนะคะพอเสร็จแล้วจะมีปัญหาเรื่องการเลือกกินยาก ตามมาได้ในขวบปีที่2ที่3นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะก่อให้เกิดปัญหาอะไรก็ปัญหาเรื่องของสารอาหารไม่เพียงพอตามมาอีกเนาะ แล้วก็อาหารเสริมตามวัยก็จะทำให้เด็กเนี่ยรับรู้รสชาติแล้วก็ลักษณะอาหาร ได้หลากหลายขึ้นนะคะเป็นการฝึกเด็กเตรียมพร้อมเด็กที่จะให้หัดกินอาหารข้าวเป็นอาหารหลัก5หมู่อาหารหลักตอน1ขวบ เนาะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้อง ฝึกให้เด็กกินอาหารตามวัยในช่วงหลัง6เดือนนะคะพอเสร็จแล้วพอปีหนึ่งก็จะเป็นอาหาร หลักก็จะเป็น กลุ่มของข้าวใช่ไหมคะอันนี้ก็ต้องเน้นว่าพยายามให้เด็กกินหลากหลายมีข้าวมีเนื้อสัตว์สลับกันไปทุกวันนะคะหมูไก่ปลา อะไรเงี้ยเนื้อสัตว์ก็หมูบ้างเนื้อมั่งอะไรเงี้ยนะคะสลับกันไปทุกวันให้หลากหลายคำแนะนำที่คุณหมอทางโภชนาการแนะนำก็คือกินอาหารให้หลากหลายแล้วก็ไม่ค่อยซ้ำนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้ากินซ้ำๆก็คือมันไม่หลากหลายแล้วก็มันไม่ได้สารอาหารครบถ้วนฉะนั้นก็คือลองสลับกันไปเนื้อสัตว์ก็สลับผักก็ยังต้องสลับนะคะ มีสีเขียวสีเหลือง สีเขียวก็ต้องสลับวันนี้เป็นผักบุ้งวันต่อไปเป็นคะน้าอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อให้ได้รับสารอาหารแล้วก็แร่ธาตุครบถ้วน เนาะ แล้วก็อะไรอีก อาหารว่างต้องเป็นอาหารว่างคุณภาพนะคะอาหารว่างคุณภาพก็ อย่างที่บอกอะค่ะถ้าเป็นสารอาหารเรียกว่า ให้พลังงานสูงแต่สารอาหารต่ำเช่นขนมขบเคี้ยว น้ำอัดลมน้ำหวานพวกนี้เราก็จะแนะนำท้ายๆนะคะหรือว่าไม่แนะนำเลยหรือว่านานๆทีกินได้แต่ว่าที่มีคุณภาพก็คือ อาหารว่างที่ได้ อาจจะเป็นผักผลไม้เป็นผลไม้เนาะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลก็สลับกันไป อะไรพวกนี้แล้วว่าเป็น แซนด์วิช ที่ใส่โปรตีนด้วยใส่มีผักเสริมเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะอาหารว่างก็ต้องเป็นอาหารว่างที่มีคุณภาพ มีอะไรอีก ก็สำคัญเนาะเรื่องของ ป้องกันไม่ให้สารอาหารที่อย่างที่บอกค่ะสารอาหารที่ พวกจุ่มจำพวกเกลือแร่มันจะขาดบ่อยขาดง่ายนะคะ ซึ่ง ที่ขาดที่เกลือแร่วิตามินที่เกลือแร่ที่ขาดบ่อยๆก็คือเป็นอะไรเหล็กเป็น แคลเซียมเป็นไอโอดีนเป็นวิตามิน A วิตามิน D พวกนี้ก็ ถ้าวิตามินดีก็ไปตากแดดเนาะแต่ว่าถ้าเรื่องของสารอาหารก็แนะนำว่ากินพวกเนื้อสัตว์เนื้อแดงเนี่ยให้กินทุกวันนะคะเพียงแต่ว่าให้สลับกันไปว่าเป็นเนื้ออะไรแล้วก็ตับนะคะอาจารย์ทางโภชนาการก็แนะนำว่าอย่างน้อยตักสักสัปดาห์ละ3วัน นะคะแล้วก็ผักใบเขียว แล้วก็ผักสีเหลืองสีส้ม สำหรับแคลเซียมก็กินพวกปลาตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเด็กเคี้ยวเก่งก็หัดให้เด็กกิน แล้วก็นมจืดนะคะแนะนำให้เป็นนมจืด 2-3 ครั้งต่อวันนะคะไม่ควรจะเกินกว่านั้นถ้าเกินบางทีกินอร่อยอร่อย ก็4 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้ก็แล้วต่อวันไปบางทีมีวันที่กินเยอะกินน้อยถ้าไม่ได้แบบเป็นบ่อยๆเป็นประจำก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ อันเนี้ย เป็นอันที่อยากจะเน้นย้ำนะคะเพราะว่าถ้าเรากินถูกกินดีนะคะมันก็จะช่วยได้แล้วคนนี้เนี่ย เดี๋ยวนะมีอะไรอีก สวัสดีค่ะคุณ พี่เบน มีประเด็นเรื่องอะไรอีกมีคำถามไหมคะวันนี้ก็จะเน้นนี่แหละค่ะเรื่องอาหารกินให้พอกินให้ถูกนะคะเพื่อว่า IQ ลูกจะได้ไม่แบบจับพลัดจับผลูหล่นไป 10-20 จุดนะคะ <laughs> แบบถ้าอยู่ดีๆจาก IQ เด็กปกติแล้วแบบ ขาดนั่นขาดนี่แล้วหล่นไปขนาดนั้นเนี่ยบางที เขาเรียกว่าอะไรอะเกือบจะถึงเกณฑ์สติปัญญาบกพร่องได้เลยนะคะอันนี้เป็นอันที่ แรกก็พูดกันขำๆแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นจริงก็ ไม่ขำเลยนะคะ แล้วก็คราวนี้เนี่ย ที่เจอบ่อยๆก็คือ เรื่องของการขาดธาตุเหล็กเนาะในเด็กบ้านเราโดยเฉพาะเด็กต่างจังหวัดนะคะในต่างจังหวัด มี ตัวเลขของการขาดธาตุเหล็กสูงนะคะก็ คราวนี้เนี่ยมันบางทีขาดธาตุเหล็กแล้วทำให้มีอาการเบื่ออาหาร แล้วบางทีเนี่ยเด็กเบื่ออาหารก็ทำให้กินได้น้อยขาดธาตุเหล็กอันนี้ไม่รู้อะไรไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันแต่ว่ายังไงก็ตามเนาะมันมีการศึกษาแล้วว่าถ้าเด็กในช่วง6เดือนถึง12เดือนเนี่ยนะคะ มีแนวโน้มที่จะเกิดภาวะเลือดจางหรือว่าเกิดภาวะขาดธาตุเหล็กได้สูงทีนี้เนี่ยถ้ากลุ่มนี้ได้รับการช่วยเหลือทันหรือว่าได้ให้พอขาดแล้วเนี่ยได้ให้เหล็กเสริมเข้าไปนะคะก็อาจจะทำให้ IQ เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ 2-3 จุด ก็ดีนะคะเพิ่มขึ้นมาดีกว่าแบบหายไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้วพวกนี้หายแล้วหายเลยนะคะไม่มีการฟื้นคืนมา IQ หายแล้วหายเลยก็ถ้าฉะนั้นก็คือถ้าช่วง 6 ถึง 12 เดือนเนี่ยเราก็สังเกตปกติแล้วเนี่ย ที่ เขาเรียกว่าคลินิกเด็กดีหรือว่าคลินิกวัคซีนเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะให้ตามโรงพยาบาลนะคะจะให้เจาะเลือดกันอยู่แล้วที่ประมาณสัก9เดือนถึง12เดือนก็จะแล้วแต่สถานพยาบาลแต่คราวนี้ถ้าสมมุติว่าบางที่อาจจะไม่ได้เจาะคุณแม่ก็ต้องสังเกตดูว่าถ้าลูกอ่ะกินยากกินได้น้อยหรือว่ากินไม่ได้หลากหลายบางทีอาจจะต้อง แจ้งคุณหมอนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยจะเป็นความเสี่ยงในการที่จะขาด ธาตุเหล็กหรือว่ามีภาวะเลือดจางหรือเปล่าอาจจะต้อง แจ้งคุณหมอนิดนึงว่าเผื่อคุณหมอจะได้พิจารณาว่าถ้าตรวจตรงนี้ไม่ได้ไปตรวจที่ไหนดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราเฝ้าระวังได้ดีขึ้นค่ะ มีคำถามไหมเอ่ยวันนี้จบแล้วค่ะ มีเรื่องอ้วนแล้วก็มีเรื่องผอม <laughs> ไหมคะมี คุณหมอไม่เห็นคำถามนะคะแต่ว่าขอบคุณมากเลยรับชมกัน อย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะคะ <laughs> ถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวเราดูอีกสักแป๊บนึง เพราะว่าอันนี้มันจะดีเลย์นิดหนึ่งเหมือนกันถ้าไม่มีคำถามเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้หรือว่า inbox มานะคะแล้วคุณหมอ ถ้าตอบได้เลยก็จะตอบถ้ายาวก็จะมาทำเป็นไลฟ์ตอบคำถามนะคะ แล้วก็ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะขอให้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ